ยู เอฟ โอ ย่อมาจาก Unidentified Flying Object หมายถึง วัตถุบินกำหนดเอกลักษณ์ไม่ได้ เรามักเรียกย่อสั้นๆว่า ยู เอฟ โอ และคำว่า เอเลี่ยน คือสิ่งมีชีวิตนอกโลก อาจจะเป็นไวรัส แบคทีเรีย หรืออาจจะมีรูปร่างคล้ายๆมนุษย์เราก็ได้ จากคลิปก่อนหน้าที่เราทำเรื่องการออกมายอมรับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หรือเพนตากอนว่า คลิปวิดีโอที่ถ่ายติดจานบิน ยู เอฟ โอ นั้นเป็นของจริง วันนี้เราจึงนำเสนอเรื่องราว ยู เอฟโอ ในประเทศไทยเราบ้าง ซึ่งจริงๆแล้ว ในไทยเราก็มีการพบจานบินต่างดาวไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Riddle of Hangar สิบแปด หรือชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่า ปริศนาแห่งโรงเก็บเครื่องบินหมายเลข สิบแปด มีตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ เล่าเรื่องการตกของจานบินในประเทศจีน แต่เนื้อหาของมันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศจีนเลยนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคาดว่าเพราะความสับสนของชื่อสถานที่ ไชน่าและเชียงใหม่ มันสะกดตัวเริ่มต้น ซี เอช ไอ เหมือนกันนั่นเองนะครับ ในเนื้อหาเล่าว่า เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง มีคนในเชียงใหม่หลายคน พบเห็นวัตถุบินได้ในระดับต่ำ แต่บินด้วยความเร็วมาก หนึ่งในพยานที่พบเห็นมีชาวอเมริกันหลายคน ซึ่งเล่าว่า ยานบินลึกลับมีลักษณะเหมือนลูกไฟที่มีควันขาวเป็นทางยาวตามมาเป็นหางว่าว เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่กงสุลทราบว่ายานลึกลับไปตกที่เทือกเขาทางทิศตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ บริเวณอำเภอสันกำแพง เกิดแรงสั่นสะเทือนหลังการตกรุนแรงมาก เพราะเกิดการระเบิดติดตามมาด้วย นายโรเบิร์ต จอห์น บริวสเตอร์ รองกงสุลและเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทางการเมือง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เดินทางไปพร้อมกับนักข่าว เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และตำรวจไปยังที่เกิดเหตุ ตอนแรก คณะได้นั่งรถจี๊ปแลนด์โรเวอร์ขึ้นไปบนภูเขา จากนั้นเมื่อสุดทางเกวียนแล้ว จึงต้องเดินเท้ากันเข้าไป พวกเขาได้ซักถามคนตัดฟืนหลายคน ซึ่งยืนยันว่ารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนหลังการระเบิด อย่างไรก็ตาม คณะสำรวจตัดสินใจไม่ลุยป่าเข้าไปต่อ เพราะใกล้ค่ำและไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พักแรมมา จึงต้องเดินทางกลับไปยังอำเภอสันกำแพงและตัวเมืองเชียงใหม่ ก่อนเดินทางกลับ นายบลิวสเตอร์ ได้มอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนตัดฟืน เพื่อให้เข้าไปเอาชิ้นส่วนของยานลึกลับนั้นกลับออกมา แต่ข้อมูลในหนังสือจบเพียงเท่านี้ โดยทิ้งท้ายให้คิดว่า วัตถุดังกล่าวจะถูกพบหรือไม่ ลุงแซมไม่ได้บอกเรา ซึ่งลุงแซมในที่นี้หมายถึงรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง และเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ชิ้นส่วนของยานบินปริศนาที่ตกที่สันกำแพงนั้น อยู่ที่ไหนและสหรัฐทำอะไรกับมัน เหตุการณ์ถัดมาไม่นานนัก ในช่วงสงครามเวียดนาม ในเวลานั้น กองทัพสหรัฐได้มาใช้พื้นที่ของประเทศไทยตั้งฐานทัพ จากการตรวจสอบเอกสารของ ซี ไอ เอ มีรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เอกสารลงวันที่ หก กันยายน หนึ่งเก้าหกเก้า รายงานว่าเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นักบินอเมริกันที่ฐานทัพแห่งหนึ่ง พบเห็นยานแปลกปลอม รูปร่างเหมือนเฮลิคอปเตอร์ที่มีใบพัดพับไว้ จอดอยู่ที่พื้นดินห่างจากค่ายทหารของไทย ในเมืองนครพนม ประมาณ แปด กิโลเมตรไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นักบินรายงานว่า เขาเห็นแสงสว่างเป็นลำใหญ่ ส่องมาทางทิศทางเป็นแนวเดียว หลังจากนั้นฝ่ายไทยได้ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวแต่ไม่พบอะไรผิดปกติ นอกจากนี้ รายงานยังเปิดเผยด้วยว่า มีการพบเห็นวัตถุบินที่กำหนดเอกลักษณ์ไม่ได้ ปรากฏขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ดังกล่าว เนื้อหาระบุว่า การพบเห็น ยู เอฟ โอ โดยเรดาร์และตาเปล่า ดังเช่นที่ถูกพบโดยนักบิน ไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ โดยเฉพาะในตอนกลางคืน จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง มีรายงานการพบเห็น ยู เอฟโอ ในค่ายทหารของไทยที่นครพนมถึง เจ็ด ครั้ง เฉพาะระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เท่านั้น ความพยายามใดๆ ของเครื่องบินสอดแนมของฐานทัพ ที่จะระบุตัวตนของวัตถุเหล่านั้นไม่ประสบผลสำเร็จ ถ้าเรามองว่านั่นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ปัจจุบันนี้อาจจะไม่มีแล้ว ผมก็ขอนำเรื่องการพบ ยู เอฟ โอ ในไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนักมาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ หนึ่ง ภาพถ่าย ยู เอฟ โอ ตกในภาคใต้ หลังเหตุการณ์สึนามิในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงนั้นมีคนอ้างว่าได้ภาพถ่ายลับสุดยอดมาอยู่ในมือ ซึ่งเป็นภาพหลุดมาจากหน่วยทหารไทยที่ร่วมมือกับสหรัฐ ภาพดังกล่าวเป็นภาพจานบินร่วงตกลงมา โดยถูกทรายกลบอยู่ภายในห้องควบคุม พบศพเอเลี่ยนสองศพ อีกทั้งยังพบศพมนุษย์เพศหญิงชาวต่างชาติอยู่ในยานอีกหนึ่งศพด้วย สอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ มีชาวบ้านมักเห็นจานบินอยู่เหนือน่านฟ้า อีกทั้งมีมนุษย์ต่างดาวเดินลงมาจากยาน และได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ได้ด้วย สาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา พระลูกวัดและเณรได้พบเห็นจานบิน บินผ่านหลังคาโบสถ์ไปสามลำ บินตามกันมา มีดวงไฟกลมใหญ่สีขาวนวลอยู่ใต้จานบิน เคลื่อนไหวจากท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือ มุ่งบินไปทางทิศใต้ด้วยความเร็วไร้เสียง สี่ ในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดขอนแก่น พนักงานการไฟฟ้าท่านหนึ่ง ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา พนักงานท่านนี้ได้ขับรถไปรับหัวหน้าฝ่ายที่ท่าอากาศยานขอนแก่น จากนั้นได้ขับรถกลับมาตามถนนมะลิวัน ตำบลบ้านเป็ด พนักงานท่านนี้ได้หันไปเห็นวัตถุคล้ายยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวหรือ ยูเอฟโอ จากนั้นหัวหน้าได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายบันทึกภาพเอาไว้ได้ ในเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือจานบิน นี่ก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆที่ชัดเจนครับ แต่เราค่อนข้างเชื่อมั่นว่าในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เกินกว่าจินตนาการของเราจะรู้ได้ มันก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญายิ่งกว่ามนุษย์เรา อาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่ง บนดาวดวงใดดวงหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปัจจัตตังของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ